เนื่องจากว่าได้จับชายหน้าตาภูมิฐานนะครับดูดีแล้วทำตีเนียนนะครับนำทองคำแท่งปลอมนะครับ2แท่งหนัก8บาทมาหลอกจำนำร้านทองแต่ไปไม่รอดนะครับพบว่าพูดจาเนียนมีชั้นเชิงไม่ตกใจอ้างนะครับไม่ได้มีเจตนาหลอกเป็นทองเก่าแก่แต่คุณภาพอาจไม่ตรงกับทางร้านทองไม่รับจำนำก็ไม่เป็นไรปฏิเสธที่จะบอกที่มาของทองปลอมเหล่านั้นไปติดตามครับ เมื่อวันที่1ขออภัยครับเมื่อวันที่31มกราคมที่ผ่านมาตำรวจสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่จังหวัดสงขลารับแจ้งนะครับจากเจ้าของร้านทองห้างทองรัตนมณีตั้งอยู่เลขที่28ชุมชนหัวรั้วเขตเทศบาลเมืองคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาว่า ได้มีลูกค้าครับซึ่งน่าจะเป็นมิจฉาชีพนำทองแท่งปลอมมาจำนำหลังรับแจ้งทางร้อยตำรวจเอกมนตรีพงษ์พิทักษ์รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.หาดใหญ่จึงรีบนำกำลังตำรวจสายตรวจและตำรวจชุดสืบสวนสภ.หาดใหญ่ไปยังร้านทองแห่งนี้ พอไปนะครับก็พบว่า เป็นลูกค้าซึ่งเป็นผู้ชายแต่งกายภูมิฐานหน้าตาน่าเชื่อถืออยู่ภายในร้านโดยทางร้านทองได้ล็อกประตูอัตโนมัติขังเอาไว้ในร้านหนีออกมาไม่ได้จากนั้นทางตำรวจจึงขอตรวจสอบบัตรประชาชนทราบชื่อคือ นายณัฐพลวสุวัฒน์อายุ51ปีเป็นชาวตำบลสิชลอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมกับทองแท่งนะครับเป็นทองคำแท่ง2แท่งน้ำหนักรวมกัน 54.74 กรัมหรือว่า8บาทโดยหนักแท่งละ4บาทครับซึ่งเป็นทองแท่งปลอม โดยปลอมเครื่องหมายการค้าของร้านทองที่น่าเชื่อถือและซื้อขายกันในตลาดเนี่ยนะครับดูภูมิฐานน่าเชื่อถือเลยทีเดียวครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวนายณัฐพลไปสอบสวนที่สภ.หาดใหญ่โดยมีพันตำรวจโทกิรติตรีวัยรองผู้กำกับการสอบสวนนะครับสภ.หาดใหญ่และเจ้าของร้านทองร่วมกันสอบถาม ซึ่งนายณัฐพลพูดจานิ่มนวลครับสุภาพ นิ่มนวลสุภาพนะครับแล้วก็คือสุภาพมากๆนะครับและไม่ได้ออกอาการตกใจกลัวแต่อย่างใดแต่ว่า คำพูดออกแนวเชิงหัวหมอมีชั้นเชิงไม่ยอมรับผิดนะครับโดยบอกว่าตัวเองไม่ได้มีเจตนาที่จะมาต้มตุ๋นร้านทองเพียงแค่ต้องการนำทองมาจำนำ หากร้านทองตรวจสอบคุณภาพทองแล้วเห็นว่า ไม่ตรงตามมาตรฐานที่ร้านทองกำหนด ก็สามารถปฏิเสธที่จะไม่รับจำนำก็ได้ เพราะทองคำที่ได้มาเป็นทองเก่าแก่ที่หลอมขึ้นมาใหม่ การผลิตคนละแบบอาจเป็นทองสายพันธุ์ฝรั่งที่ไม่ตรงกับคุณภาพทองที่ขายอยู่ตามร้านทองในเมืองไทย และเมื่อสอบถามที่มาที่ไปของทองแท่งทั้งสองแท่งนั้น ทีแรกครับนายณัฐพลก็ปฏิเสธ และตอบอย่างมีชั้นเชิงเหมือนเดิมว่า อ๋อตอบไม่ได้ ให้ดูแค่เพียงมาตรฐานว่าเกณฑ์ตรงกันหรือไม่ก็พอ เพราะว่าในทางเศรษฐศาสตร์กลัวว่าเมื่อร้านทองรู้ที่มาของทองเนี่ยนะครับก็จะรู้ราคาและไปกว้านซื้อมาขาย แต่หลังจากที่พูดวกไปวนมาอยู่นานก็บอกว่าซื้อมาทางออนไลน์นั่นนะครับ ด้านพนักงานหญิงของร้านทองเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเห็นชายคนนี้เดินเข้ามาในร้านพร้อมกับเอาทองคำแท่งสองแท่งมาจำนำโดยบอกว่าต้องการเงิน 50,000 บาท และเมื่อพวกตนดูทองก็รู้ทันทีว่าเป็นทองปลอมทั้งน้ำหนักและสีทอง รวมทั้งเนื้อทองก็มีรอยจิ้มเหมือนผ่านการตรวจมาหลายร้าน จึงขอบัตรประชาชน และตรวจสอบข้อมูลกับกลุ่มไลน์สมาคม ร้านทองก็รู้ว่าเป็นมิจฉาชีพ จึงรีบแจ้งเจ้าของร้านและแจ้งตำรวจครับ ด้านนายเกียรติวัฒน์ครับพิมพ์ละวงซึ่งเป็นเจ้าของร้านทอง ห้างทองรัตนมณีบอกว่า เชื่อว่านะครับชายคนนี้มีเจตนาฉ้อโกง เพราะว่าเป็นทองที่ปลอมเครื่องหมายการค้าร้านทองที่อยู่ในสมาคมผู้ค้าทอง และทำปลอมจากโรงงาน สิ่งที่เป็นห่วงนะครับไม่ใช่ร้านทองแต่เป็นประชาชนที่ซื้อขายทองกันเอง เช่น ขายกันทางออนไลน์ครับ เพราะว่าอาจจะถูกหลอกได้ทองปลอมแทนที่จะเป็นทองจริง ส่วนในทางคดีเบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาพยายามฉ้อโกง และจะสอบสวนขยายผลที่มาที่ไปของทองคำแท่ง ที่เป็นทองคำแท่งปลอมเนี่ยครับทั้งสองแท่งต่อไปสำหรับราคาทองคำแท่งที่นายณัฐพลนำมาจำนำไว้ หากเป็นทองจริงจะมีราคาจำนำสูงแท่งละ 80,000 บาทเลยทีเดียวครับ ทั้งนี้ทางเจ้าของร้านทองยังได้กล่าวชื่นชม และขอขอบคุณทางตำรวจสภ.หาดใหญ่ ชุดสายตรวจที่ทำงานได้อย่างรวดเร็ว หลังรับแจ้งก็รีบเข้ามาตรวจสอบ และระงับเหตุได้อย่างทันท่วงที สร้างความเชื่อมั่นครับ รวมทั้งความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของประชาชน รวมไปถึงผู้ประกอบการด้วย ล่าสุดวันที่นะครับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ก็คือวันนี้นะครับ หลังจากที่ทางตำรวจนะครับพันตำรวจโทกิรติตรีวัยรองผู้กำกับการสภ.หาดใหญ่ และทางพนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่ ได้ทำการสอบสวนแล้วนะครับ ได้แจ้งข้อหานายณัฐพลวสุวัฒน์มิจฉาชีพรายนี้ 1 ข้อหาคือพยายามฉ้อโกง และขณะนี้ยังคงถูกควบคุมตัวอยู่ในห้องขังสภ.หาดใหญ่ ก่อนที่จะมีการส่งฟ้องศาลจังหวัดสงขลาในวันพรุ่งนี้ ซึ่งผู้ต้องหายังคงพูดจาแบบมีชั้นเชิงและบอกแค่ว่าทองแท่งนั้นน่ะได้มาจากทางออนไลน์และเป็นทองเก่าที่หลอมขึ้นมาใหม่คุณภาพไม่ตรงกับที่ร้านทองต้องการ จากการโทรสอบถามกับทางเจ้าของร้านทองห้างทองรัตนมณีเปิดเผยว่า ราว 2-3 วันก่อนหน้านี้นะครับชายคนดังกล่าวได้มีการนำทองแท่งไปจำนำที่ร้านทองแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่แล้วด้วย แต่ทางร้านไม่รับเนื่องจากว่ามีแค่พนักงานอยู่เพียงคนเดียวอาจจะไม่มีความชำนาญแต่ได้มีการถ่ายรูปทองแท่งและบัตรประชาชนของชายคนนั้นเอาไว้ก่อนมีการกระจายไปยังเครือข่าย ร้านทองต่างๆให้ได้รับทราบเพื่อให้ระวังตัวกันเอาไว้ด้วย กระทั่งวันเกิดเหตุครับชายคนนี้ก็ได้เข้ามาที่ร้านทองของตนนำทองแท่งดังกล่าวมาจำนำ1แท่งเป็นเงิน 50,000 บาทและหลังจากพนักงานของร้านตรวจสอบในเบื้องต้นว่าเป็นทองปลอมทั้งสีขนาดน้ำหนักและเมื่อตะไบนะครับเพื่อเช็คเนื้อของทองพบว่าเป็นสีเงินครับจึงรีบโทรแจ้งตนนะครับมาทันทีซึ่งติดภารกิจช่วงตรุษจีนกับครอบครัวและตำรวจได้เข้าไปตรวจสอบ พอตำรวจเข้าไปตรวจค้นนะครับก็พบทองแท่งอีกแท่งอยู่ในกระเป๋าด้วย ทางเจ้าของร้านทองรัตนมณีกล่าวด้วยว่าสำหรับทองแท่งนะครับที่มิจฉาชีพรายนี้เอามาจำนำที่ร้านจากการดูลักษณะบล็อกทองน่าจะเป็นขนาดที่มีน้ำหนัก10 บาทซึ่งหากตีเป็นเงินก็ราวๆ 280,000 บาท แต่หลังจากเทียบด้วยการชั่งและสัมผัสน้ำหนักกลับไม่ถึงครับได้แค่ราว4 บาท ต่อแท่งเท่านั้นนะครับส่วนรายละเอียดด้านอื่นๆเนี่ยนะครับทั้งสีตราปั๊มก็ทำเลียนแบบร้านทองหรือห้างทองในเมืองไทยซึ่งจากการทำร้านทองมาเกือบ 20 ปีพบเป็นกรณีศึกษาเลยครับเคสนี้เป็นเคสแรกที่เอาทองแท่งมาจำนำส่วนใหญ่จะเป็นการปลอมทองรูปพรรณแต่นานๆถึงจะพบสักครั้งหนึ่งครับ จึงอยากจะฝากเตือนไปยังร้านทองในหาดใหญ่รวมไปถึงที่อื่นๆได้ตรวจสอบให้รายละเอียดนะครับของทองและต้องดูบัตรประชาชนเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานของคนที่มาขายหรือจำนำทองด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยรวมทั้งประเด็นทองที่มีมูลค่าสูงแต่นำมาจำนำในราคาตั๋วนะครับที่ต้องบอกเลยนะครับว่านายคนนี้เอามาจำนำในราคาต่ำกว่าที่ควรจะเป็นก็ให้ฉุกคิดกันสักนิดเพราะว่าผลต่างอาจจะล่อลวงนะครับในร้านทองหรือพนักงานที่ยังไม่ค่อยชำนาญเนี่ยให้หลงเชื่อและอาจจะตกเป็นเหยื่อได้ง่ายๆนะครับอันนี้ หลังจากเกิดเหตุเจ้าของร้านทองก็ฝากเตือนร้านทองต่างๆนะครับว่าตอนนี้นะครับสภาพเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้การหลอกลวงชิงทรัพย์ฉ้อฉลฉ้อโกงอะไรเกิดได้ขึ้นง่ายๆนะครับก็อยากจะให้ดูให้ละเอียดด้วยนะครับในส่วนของทองแท่งหรือว่าทองรูปพรรณครับ